ผบ.ทร.ปิดการฝึกอบรมหลักสูตรทหารใหม่ ณ ลานสวนสนามศูนย์ฝึกทหารใหม่กรมยุทธศึกษาทหารเรือ เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกา พลเรือเอกเชิงชาย ชมเชิงแพทย์ ผู้บัญชาการทหารเรือ เป็นประธานในพิธีปิดการฝึกอบรมหลักสูตรทหารใหม่ ภาคสาธารณศึกษาของนักเรียนพล กองประจำการ ผลัดที่หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ลานสวนสนามศูนย์ฝึกทหารใหม่ กรมยุทธศึกษาทหารเรือ ตำบลบางเสร่ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี โดยมีพลเรือเอกชลธิศ นาวานุเคราะห์ เสนาธิการทหารเรือ พลเรือเอกอะดุง พันธุ์เอี่ยม ผู้บัญชาการกองเรือยุทธการ พลเรือโทวสันต์ สาทรกิจ เจ้ากรมยุทธศึกษาทหารเรือ และคณะผู้บังคับบัญชาของศูนย์ฝึกทหารใหม่ กรมยุทธศึกษาทหารเรือให้การต้อนรับ โอกาสนี้ผู้บัญชาการทหารเรือได้ตรวจพลสวนสนาม ตลอดจนมอบโล่เกียรติยศรางวัลการทดสอบความสามารถองค์บุคคล และลักษณะทหารดีเด่น มอบรางวัลแก่หน่วยฝึกระดับกองพันดีเด่น พร้อมทั้งมอบโอวาทแก่นักเรียนพลกองประจำการ โดยได้แสดงความชื่นชมที่ได้เห็นทหารใหม่ทุกนาย แสดงออกถึงความเข้มแข็ง พร้อมเพรียง ความมีระเบียบวินัย มีลักษณะทหารที่ดีสามารถปรับสภาพร่างกายและจิตใจ จากการดำเนินชีวิตแบบพลเรือน มาเป็นการดำเนินชีวิตแบบทหาร ได้เป็นอย่างดี รวมทั้งสามารถปฏิบัติตนและอยู่ร่วมกันได้อย่างมีระบบเป็นระเบียบ ซึ่งผู้บังคับบัญชาในทุกระดับชั้นของกองทัพเรือ ตลอดจนครูฝึกทุกนาย ต่างมีจุดมุ่งหมายเดียวกัน ที่จะทำให้ศูนย์ฝึกทหารใหม่แห่งนี้ เป็นหน่วยฝึกทหารที่มีคุณภาพ รวมทั้งมุ่งมั่นและตั้งใจ จะทำให้สถานที่แห่งนี้เปรียบเสมือนบ้านที่ได้รับทหารใหม่ เข้ามาเป็นสมาชิกในครอบครัวเดียวกัน พร้อมทั้งขอให้ทหารใหม่ทุกนายนำสิ่งที่ได้รับจากการอบรมไปปรับใช้ในชีวิต พร้อมทั้งขอบคุณครอบครัวของทหารใหม่ที่ดูแลบุตรหลานของตนอย่างใกล้ชิด โดยใจความสำคัญว่าสิ่งต่างๆที่ทหารใหม่ทุกนายได้แสดงออกต่อผู้บังคับบัญชา ตลอดจนผู้ปกครองและญาติพี่น้องที่มารวมกันอยู่ณที่นี้เป็นสิ่งที่น่าชื่นชม ที่ทหารใหม่ทุกนายได้นำเอาศักยภาพที่มีอยู่แสดงออกให้เป็นที่ประจักษ์ และขอให้ทุกท่านได้จดจำไว้ว่า ณ ศูนย์ฝึกทหารใหม่แห่งนี้เปรียบเสมือนเป็นเบ้าหลอมที่จะสร้างคนดีมีระเบียบวินัย มีทัศนคติที่ดีต่อสถาบัน ชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ อันเป็นเสาหลักของชาติ ตลอดจนสร้างความภาคภูมิใจในความเป็นสุภาพบุรุษทหารเรือที่พร้อมเสียสละและอุทิศตนเพื่อชาติ ตามแบบอย่างของชายชาติทหาร ขอขอบคุณผู้บังคับบัญชา ครูฝึก ครูหมวดวิชา และเจ้าหน้าที่ฝ่ายสนับสนุนทุกนาย ที่ได้ทุ่มเทกำลังกายกำลังใจ ถ่ายทอดวิชาความรู้ และปลูกฝังระเบียบวินัย ความเสียสละ ความอดทน ความสามัคคี และความเป็นชาวเรือ ให้แก่ทหารใหม่ทุกนาย และขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่าน ที่ได้ให้ความรักเอาใจใส่ดูแลบุตรหลานอย่างใกล้ชิด และได้มอบให้กองทัพเรือได้ดูแลสมาชิกใหม่ ซึ่งเป็นลูกหลานของท่าน เข้ามาปฏิบัติหน้าที่เป็นทหารกองประจำการ ตามหน่วยงานในสังกัดกองทัพเรือต่อไป อนึ่ง ตามที่กระทรวงกลาโหม ได้อนุมัติจัดตั้งศูนย์ฝึกทหารใหม่ กรมยุทธศึกษาทหารเรือ เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้มีหน้าที่จัดการฝึกอบรมทหารกองประจำการของกองทัพเรือ ตามหลักสูตรทหารใหม่ภาคสาธารณศึกษา เป็นระยะเวลา แปด สัปดาห์ โดยมีกระบวนการฝึกอบรมและปลูกฝังระเบียบวินัย ให้แก่ทหารกองประจำการของกองทัพเรือ เพื่อให้มีลักษณะทหารที่ดี ตลอดจนสามารถปรับสภาพร่างกายและสภาพจิตใจ จากการดำเนินชีวิตแบบพลเรือน มาดำเนินชีวิตแบบทหารเรือได้เป็นอย่างดี รวมทั้งเพื่อให้มีความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับวิชาชีพทหารเรือ ขนบธรรมเนียมประเพณีทหารเรือ มารยาททหารเรือ ความรักและความสามัคคีในหมู่คณะ อันจะนำไปสู่การเป็นสุภาพบุรุษทหารเรือได้อย่างภาคภูมิใจ และสามารถปฏิบัติตนในสังคมได้อย่างมีระบบระเบียบ ทั้งนี้ศูนย์ฝึกทหารใหม่ได้น้อมนำนโยบายของผู้บัญชาการทหารเรือ มาบูรณาการกับการฝึกสอนอย่างเคร่งครัด เพื่อปลูกฝังให้ทหารใหม่ทุกนายมีระเบียบวินัย มีความเป็นทหารเรือ มีทัศนคติที่ดีต่อสถาบัน และพร้อมที่จะเสียสละเพื่อชาติอย่างสมเกียรติชายชาติทหารเรือ นิราชทิพย์ศรี นันทพลทิพย์ศรี ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน